วันแรกของการปฏิบัติหน้าที่ของนางศันสนีย์นาคพงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยในช่วงเช้านางศันสนีย์นะคะได้ติดตามนายกรัฐมนตรีไปงานปาฐกถาในงานสัมมนาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลังจากนั้นนางศันสนีย์ก็เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดก็กล่าวว่างานสำคัญที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายคือเป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาลเพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลไปสู่ประชาชนโดยนายกรัฐมนตรีกำชับให้คอยชี้แจงการทำงานและโครงการต่างๆที่รัฐบาลทำให้ประชาชนทราบเพราะสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นประชาชนคือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดดังนั้นหน้าที่โฆษกรัฐบาลก็คือชี้แจงว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรเพื่อประชาชนรวมทั้งอาจจะเข้ามาช่วยเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ส่วนการที่นางศันสนีย์เคยเป็นอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเป็นนักการเมืองในกลุ่มบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจนมีกระแสข่าวว่าอาจเป็นสัญญาณที่กลุ่มนักการเมืองบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองมากขึ้นนางศันสนีย์ก็กล่าวว่าคงเป็นเรื่องของโอกาสและความเหมาะสมมากกว่าโดยส่วนตัวก่อนที่จะมารับตำแหน่งก็คอยช่วยเหลือการทำงานของรัฐบาลมาโดยตลอดแต่ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเพราะว่านายกรัฐมนตรีเห็นว่างานที่ต้องสื่อสารกับประชาชนมีอยู่มากจึงต้องการให้ตนเข้ามาช่วยงานมากขึ้น ทั้งนี้กลุ่มบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบางคนก็คอยช่วยงานรัฐบาลเบื้องหลังอยู่แล้วถ้าจะเข้ามาดำรงตำแหน่งก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีมากกว่า
กับท่านสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านว่า จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาของการที่เป็นเรื่องของความเหมาะสมและคนที่ผ่านๆมาเขาก็ทำได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีจังหวะโอกาสเวลาที่เหมาะสมทีนี้การเข้ามาเนี่ยก็คือเข้ามาช่วยกันทำงานคนละไม้คนมือและคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะคะแต่มันเป็นเรื่องของส่วนรวมก็น่าที่จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและอดีตสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเช่นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภานางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นายภูมิธรรมเวชยชัยที่ทำเนียบรัฐบาลว่าเป็นการหารือเรื่องทั่วไปเนื่องจากที่ผ่านมามีการหารือและช่วยกันทำงานอยู่แล้วแม้จะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองส่วนในอนาคตก็ต้องขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี